พูดถึงกุนซือในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยมาดามชอบใครมากกว่ากันนะครับระหว่างชีซีกับบังทอง
บังทอง เพราะว่าชีซีเขาขี้ขลาดเกินไป
บังทองกับลิยู
บังทองลียูเป็นกุนซือของต่างโต๊ะนิสัยไม่ดี
บังทองกับลกซุน
บังทอง เพราะลกซุนมาทีหลังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
บังทองกับเขาฮิว
บังทองกับเขาฮิว เขาฮิว เพราะเขาฮิววางแผนกลยุทธ์แนบเนียนกว่า
เขาฮิวกับสิมโพย
เขาฮิว
เขาฮิวกับซุนเขียน
เขาฮิว
อืมเพราะว่าอะไรครับ
อาจารย์สุมาเต็กโชบอกว่าซุนเขียนเป็นแค่คนรู้หนังสือไม่ใช่มีคุณสมบัติที่จะเป็นกุนซือได้
อืมเขาฮิวกับตันกงล่ะ
ตันกง เพราะตันกงมีปณิธานแน่วแน่กว่า
ตันกงกับหวดเจ้ง
หวดเจ้ง ระยะหลังๆมาเนี่ยหวดเจ้งช่วยในเรื่องของการวางแผนให้กับเล่าปี่ แล้วก็ครั้งหนึ่งหวดเจ้งเนี่ยร่วมมือกันกับฮองตงในการวางแผนกำจัดแฮหัวเอียน
หวดเจ้งกับกาเซี่ยง
หวดเจ้ง
หวดเจ้งกับเทียหยก
เทียหยก
ไอ้ยะ
เพราะว่าเทียหยกเป็นกุนซือที่ฉลาดหลักแหลมแล้วก็อยู่ข้างตัวของโจโฉ
เทียหยกกับโลซก
โลซก เพราะมีภาษิตที่บอกว่าถ้ามีเพื่อนต้องมีเพื่อนให้ดีอย่างโลซก
อ่าโลซกกับขงเบ้ง
ขงเบ้งเก่งแล้วก็หล่อด้วย
<laughs> งั้นต้องเจอนี่นะครับขงเบ้งกับสุมาอี้
ขงเบ้ง
ไอ้ยะ
เพราะว่าขงเบ้งเก่งกว่าทั้งเรื่องกลยุทธ์และความกล้าหาญ
ขงเบ้งกับซุนฮก
ขงเบ้ง
อือหือ
เพราะว่าขงเบ้งคือหนึ่งในดวงใจ
ขงเบ้งกับเตียนห้อง
<laughs> ขงเบ้ง
อืมอันสุดท้ายนะครับขงเบ้งกับกุยแก
ขงเบ้ง
ไอ้ยะ
ถึงแม้จะมีคนบอกว่าถ้ากุยแกไม่ตายขงเบ้งไม่ได้เกิด แต่ยังไง มาดามก็ชอบขงเบ้งที่สุด
อ่า
ยังไงก็ขงเบ้ง